เรามาเริ่มกันที่ชั้น 2 นะครับ ชั้น 2 ก็คือตีโรซี่เนาะมี turn อยู่ทั้งหมด 75 turn นะครับ ส่วนทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมนี้เลยนะก็คือไปก๊อปปี้ของชาวบ้านมานั่นแหละเนาะขี้เกียจคิดนะครับ
私を待っていましたね。
แล้วก็ส่วนของ status ของเอสเนี่ย จริงๆอ่ะ ซีซั่นแรกอ่ะเอสเราต้องทำเข้าเป้าเนาะแต่ซีซั่นเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องทำเข้าเป้าก็ได้นะ แต่ผมทำมาละก็เลยขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงใช้อะไรก็ได้ที่ทำให้เราตีแรงนะ จะเป็นจุดอ่อนหรือจะเป็นสัตว์ damage ก็เลยได้หมดเลยเนี่ยผมลองใช้เป็นดิเชลแค่นั้นเองนะครับ การกดก็เอสเปิดอสุราปักแล้วก็ปาคานยิงนะครับ นะ เริ่มเลยนะเร่ง turn เอาต้านทานสถานะของโรซี่ออกก่อนนะ แล้วก็เอาอสุราปักนะครับ
女神があなたを導
Dance time!
อสุราต้องทำจุดอ่อน100นะ ไม่งั้นจะปักไม่โดนนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใช้ปาสคานยิงไปเลยนะ แล้วก็ เหมือนจะ reset skill ปาสคานแล้วก็ยิงอีกทีนะครับ ตีจุดอ่อนนะฮะรีแล้วก็ยิงอีกทีนะครับ
断罪の剣で悪を
สาเหตุที่ผมยังไม่รีบ
滅します。自由に
อะไรนะกด buff ลีน่าเพราะว่ามันมีจุดมันไม่ใช่ เพราะว่าตัวของโรซี่มีลดเกราะจากอสุราอยู่นะผมเลยยังไม่รีบนะ อันนี้คือวกกลับมาฮิวก่อนเนาะเมื่อกี้อ่ะวกกลับมาฮิว แล้วก็ตอนนี้ส่วนของโรซี่เนี่ยมันมี buff อยู่ใช้เอสเร่ง turn นะครับ buff ต้านทาน damage อ่ะ เราจะใช้ปาสคานยิงไม่ได้นะครับ ต้องเร่ง turn ออกก่อนนะ โอเคแล้วก็ใช้ปาสคานยิงไปนะครับ โอเคหลังจากยิงเสร็จปุ๊บ ผมก็จะรีแล้วก็ยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมดูจากการ cooldown ของ skill แล้วเราสามารถกดรีแล้วก็ยิงอีกครั้งได้นะครับ หลังจากยิงเสร็จผมก็จะวกกลับไป skill อันไหนก็ได้นะจะเป็นปักหัวอสุราหรือจะเป็น buff ลีน่าก็ได้เนาะแต่ลองเช็คดูก่อนว่า turn มันหมดก่อนหรือเปล่า อันนี้คือปักไปนะครับผมยังไม่ buff เนาะและเดี๋ยวเราจะต้องเร่ง turn ของเอสก่อนนะ
切り裂きます。
เห็นไหมผมแก้ skill แล้วมาเร่ง turn ของเอสก่อน เพราะว่ามันมีต้านทาน damage เนาะหลังจากนั้นเราก็กดรี skill นี้ผมจะรี skill ก่อนนะ รีเสร็จจะยิงเลยไหมหรือจะ buff ก่อนเอาไงดี ผมขอ buff ก่อนยิงแล้วกันเนาะ จะได้ให้ปาสคาร์มันยิงแรงมากขึ้นนะครับ
もっと強く。
หลังจากนั้นก็จะยิงไปเลยนะ พอยิงเสร็จปุ๊บเราก็จะรีแล้วก็ยิงอีกรอบนะครับ โอเค นัดสุดท้ายยิงไปจบนะครับสำหรับชั้น 2